เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาอยู่กับเกมผีนะครับผม ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ดีผมที่ร้อนครับผมเพิ่งทำงานมาเลยครับ เลยมาอัดคลิปวันนี้ครับ กดตัวไหนวะ ไม่ได้นานนะครับผม นี่เปล่า นี่คืออะไร ภาษา เออ เลยแล้วกันเนาะ ก็ผมก็เพิ่งกลับไปเล่นนะครับผม ก็ถ้าเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะชวนเพื่อนไปเล่นนะครับผม ฮะ เราไปเล่นเลยครับผม มีช้อยให้เลือก อันนี้เป็นตัวขาวๆครับผม เนี่ย ตัวนี้มันแบบสามารถเห็นเราได้เลย มันมาเร็วนะครับผม ไอตัวเนี้ย นี่คืออะไร โอเค ไป ใช่ปะ เอ๊ะ ไป เอาละครับผม มาละ เย้ ว้าว ไม่ชอบ ชอบเลย ไม่มีอะไร บอกแจ้ง น่าจะเอาไว้เปิดห้องใช่ไหม อันนี้คืออะไร ไม่ดีวะ คือ ไว้ทำอะไรอ่ะ ใช่วะ คนระแวงเลย ผมออกมานักเรียนไปแล้วนะ อะไร ก็สนุกซอง โอ้ยฝนตกแล้วโอ้ อ๋อไม่เป็นไร บ้านฝนตกแล้วครับผม มืดมากเลย ว้าว ยา เดี๋ยวนะได้ไว้ทำอะไรวะเพิ่มเลือด หรือเปล่า ใหญ่ที่สักหน่อยฝนตกอีกแล้วโอ้ย ก็ขอข้ามมาที่ข้อดีก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาละครับตัวเรา เลยฝนได้รับการเริ่ม หยุดแล้วนะครับผม ไม่ได้ว่าเริ่มหรอก เอาเข้าเรื่องเลย กระป๋อง ยา เก็บยังไม่ได้ ไปต่อ เรื่องที่ไหนคนไหนต้องมีจอ เราคนต้องมา มาไปช่วยดีกว่า นี่เรียนพอคนนั้นเนี่ยมาแล้วตัวหนึ่ง ปิดปิด แกะก่อน สายจูก็ซอยจู เอาไปดีไหม ผมว่าตัวใหญ่น่าจะยังไม่ออกมานะ ก็จะเสียงไง น่าจะ ไปแล้วมั้ง ดูหน่อยดิ ไปหรือยัง เข้าไปแอบก่อนเฮ้ย ปิดดิ เอาไม่เปิดวะ เปิด อ๋อ มาละมาละ จับของ ไม่มีอะไร กล่องนี้เป็นตัวไว้ รอดใช่ไหม เฮ้แต่ประสบการณ์ที่เคยเล่นมานานลืมนะ เฮ้ยมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาไงดีวะ ไม่ใช่เนี่ยมันน่าจะมองไม่เห็นหรอกมั้งเนาะ เสร็จแล้ววะทำไมไม่มีกล้องให้ดูเลยวะ ต้องรอให้เสียงหายไปก่อนนะ ยังอยู่วะโอ้ ถ้าผมออกผมก็ออกได้นะแต่มันไม่น่าจะพังประตูเข้ามามั้งหรอก เอ๊ะเสียง ไม่เห็นหลอนเลยครับทุกคน ไปยัง จะไม่ไปเหรอ เอาไง ไปไม่กลัวเว้ย รอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ อยากให้มันมีกล้องมาเลยในแบบเล่นคนเดียวเนี่ยถ้าเล่นหลายคนเนี่ยมันจะมีกล้องมาให้ครับทุกคน คำรามมันรอไอ้สัส <laughs> อีเลียนเนาะ เดี๋ยวโดนข้อจะลุยอ่ะโอ้โหระวัง มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เชี่ย ไม่ได้แดกเขาไม่ได้แดก เปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวที่มันเปิดประตู มาแล้วเนี่ยตัวหนอน โอ้จะว่าเหม็นไฟเหรอ ตรงนี้นี่ออกยากนะ ไอ้พวกนี้มันเดินทางนี้บ่อยอะเห็นไหม มันเดินไปมันก็เดินมาอีกครับทุกคน มาทางนี้เป็นทางเดินเชื่อมของพวกมันเนาะ ลงไปต่อดี ไปเอาวะ ไม่ได้กลัวหรอกหนึ่งหนึ่งได้หมดหรอก ไฟฉายไม่น่าจะหมดเร็วหรอกมั้ง ไปไหนวะ ผมว่าน่าจะยังอยู่นะ ฟังจากเสียงในการเดินของมันเนี่ย เริ่มมาแล้วเริ่มมา เอาโอ๊ตทำไมเพื่อนเป็นไรอ่ะ ว่าไงไว้รุ่น มันไม่มีกล้องเลยทุกคนงั้นผมดูปุ๊บผมแบบจุกๆไปเลยอะแบบออกไปเลยอะไรมาแล้วเนี่ย ไอตัวขาแหลมนะครับทุกคน ไปละไปละมันจะอยู่ฝั่งห้องตรงนู้นนะฮะ มึงเมื่อไรจะไป ออกไปได้แล้ว โอ้ fuck you ไปนะครับ มาแล้ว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  เข้ามาไหมเข้ามาไหม เข้ามาเด็เข้ามาเด็แน่จริงมาดิมาดิ เอเลี่ยนโง่ ไปยังวะ มาเลยมาเลยอย่าโดนข้อเขา อย่าโดนแดกอ่ะเอเลี่ยนโง่อย่าโดนแดกอ่ะโอ้ ยาวๆไปคลิปนี้ มายังวะ เรียนโง่ อุ้ย เบ็ดรถไปเหรียญ เหลือสอง เลยติ๊กต็อกขาไปกินเด้งใหม่ ถ้าไฟฉายเหลือสามก้อน เอาไงเดี๋ยวครับทุกคนเราอยู่ตรงนี้เราคง ไปไม่รอดแน่ ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้สแมน เราจะอยู่ในห้องนี้นานเกินไปไม่ได้นะครับทุกคน กูรู้เลยไม่ต้องหอน เอ้ยไม่ใช่หมานี่หว่า ไม่ละ เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละทุกคน ถ้าเราตายเราจะไปเริ่มใหม่นู่นแน่นอน พร้อมยัง ออกจากห้องนี้ไม่ได้สักที ต้องลุกไปปิดประตูแล้วเดินไปฝั่งนู้นไปห้องนู้นนะครับผม จะให้ไอตัวขายาวเนี่ยเดินไปก่อนนะครับผม ถ้าเราจะวิ่งเราจะเดินออกไปแล้วเราก็จะ เดินออกไปทางอื่นไหมเราจะวิ่งไปนู่นเลย เราจะไปหาไปเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเดโง่เว้ยนอนโง่ อันนี้น่าจะเป็นลูกมันนะครับผมถ้ามันโตมันจะกลายเป็นตัวไอ้ขายาวๆนั่นแหละ เฮ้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  ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว 3 2 1 บอกอยู่ว่ากูหมอครับ ไม่ได้แดกผมหรอก ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับ เหลือคนเดียวเหงาทีนี้ หอนอะไรครับหอนอะไร เอาละครับทุกคนครับ ไปยัง พร้อมยังครับ เราจะเดินไปเลยนะครับ ไป เราปิดประตูไว้ก่อน มันจะมาไหมนอ ไปแล้วจ้า ไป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  เชี่ย มาแล้วมาแล้ว มันจะเจอผมไหมครับ ไปเจอครับมันโง่ครับ มาไหมมาไหม เชี่ย ไอ้ เค ฮู้ ก็ เกมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันเกมหน้าครับผม จุ๊บ FC ครับ